แล้วปรากฏว่าเป็นที่พึ่งของเพื่อนเพราะว่าเรียนมาแล้ว
เครียดมากว่า1 ปีเนี่ยฉันจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
อืม
เมื่อก่อนหน้าตาดีมากเลยนะก่อนไปบราซิลหน้าตาดีมากเลยนะ
ว้า หมดอาหารเป็นอาหารของคาวของหวานที่ชอบให้บอกเมนูที่ชอบมา
ของคาวชอบ pão de queijo และของหวานชอบ o brigadeiro pão de queijo เป็นขนมปังที่มีชีส pão แปลว่าขนมปัง de แปลว่า of queijo แปลว่าชีสปากแห้งแล้วจบรายการเธอต้องซื้อลิปมันให้ด้วย
พริกมันต้องเข้า
brigadeiro จะเป็นนมข้นเคี่ยวแล้วมาปั้นเป็นกลมๆแล้วก็โรยช็อกโกแลต
เอาแล้วเธอก็ทำได้สิ
ทำได้แต่ว่าทำที่เมืองไทยมันจะไม่ขึ้นรูปเพราะว่าเมืองไทยร้อนมันจะละลาย
เราเอาเข้าตู้เย็นได้ไหม
ได้
ต่อไปให้เธอทำ
ฉันไม่เคยทำเลยเกิดมา
อ่ะของเธออะ
ชอบราเมง ตอนนั้นไปกินอิปปุโดที่ญี่ปุ่นเพื่อนพาไปกินตอนหนึ่งอาทิตย์ก่อนกลับแล้วก็แบบกินแบบอร่อยน้ำตาไหลแบบหมดจานเลยอะแล้วก็อ้าวทำไมฉันไม่
น้ำตาไหลเลยเหรอ
มากินก่อนหน้านี้ใช่อร่อยมากมากซึ่งอิปปุโดก็มาเปิดที่ไทยแล้วเออ
เวอร์อะเปล่า ที่ไหนทำไมไม่ยอมไปไม่ไปกิน
พอไปกินก็ไม่ได้รู้สึกขนาดตอนอยู่ญี่ปุ่นแล้วเออใช่แล้วก็ถ้าของหวานชอบวาราบิโมจิ
ขนาดวันนั้น อ่า
มันจะเป็นผงถั่ว
วาซาบิโมจิ
วาราบิรสชาติถั่วๆกินกับโมจิใส
ของฉันนะชอบกินลังโกส
มังคุชเหรอ
ลังโกสมันจะเป็นแบบแผ่นแป้ง
ๆมีสตรอเบอรี่อีกแล้ว
เอาไปทอดอ่ะเขาก็จะเอาออกมาแล้วก็ทาครีมเปรี้ยวอ่ะแล้วก็โรยชีสอีกทีหนึ่งของหวานที่ชอบคือทูโรดูรี่
ทูรูดูริ
เป็น
ทูโรโดริ
มันเป็นของหวานที่มีเฉพาะฮังการีเท่านั้นเป็นช็อกโกแลตข้างในเป็นแบบชีสแล้วมันก็จะมีไส้แยมไส้นู่นไส้เนี่ยอร่อยมากของกินเยอะมากโอเคต่อไปกินยากไหม
ข้าวกับ
ไม่อยากฉันไปประเทศนี้เพราะฉันอยากไปกินทุกอย่าง
ไม่ยากเหมือนกันเพราะว่าอร่อย
ไม่มีอุปสรรคทางด้านการกินเลย
ไม่มี
ไม่มี
มันต้องมีของที่ไม่ชอบบ้างแหละ
ก็นาโตะแค่นั้นแหละถั่วเน่า
ของมีอะไปค่ายแรกกินอะไรไม่ได้เลยแล้วเครียดมากว่า1 ปีเนี่ยฉันจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงรู้สึกว่ามันกินไม่ได้อะแต่เชื่อไหมว่ากลับกันอะจบโครงการแล้วอะมันจะมีค่ายปิดเป็นสถานที่เดียวกันร้านเดียวกันแล้วเขาก็พาไปกินที่เดิมก็รู้สึกว่าโคตรอร่อย
อืม
ตอนแรกอะเราแค่ยังกินไม่เป็นอะแล้วพอเรากินได้เราก็จะอร่อยมากอันนี้คือที่เป็นนะ
เอ๋แต่
แต่
นัททูโด
ทูโดต่อไปค่ะ
คิดถึงอาหารไทยกันหรือเปล่า
ไม่คิดถึง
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 วายจริงเหรอจริงปะเนี่ย
เพราะว่าฉันพกมาม่าไป 1,000 ห่อแล้วก็ผงลาบแล้วก็คนอต้มยำกุ้งแล้วก็เครื่องทำแกงเขียวหวานต้มข่าไก่ต้มยำกุ้ง
เออเออเออผงล่า
นั่นเรียกว่าคิดถึงอาหารไทยนะฮะ <laughs>
ฉันไม่คิดถึงเพราะว่าฉันกินทุกวัน
ของมิก็เอาไปเอามาม่าแกงเขียวหวานไป host ชอบทำให้กินด้วย
อืม
แล้ว host ก็จะชอบกินมาม่าไทย
ชอบมาแย่งกินแล้วก็ยิ่งของก็ไม่มี
ใช่ ชอบมาแบบว่ามิขอกินหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยอยากกินเป็นแบบว่าซุปของเย็นนี้อะไรเงี้ย
มาม่านะเป็น
เป็นซุปเป็นแหละแบบ
แต่จำได้ว่าแม่ต้องส่งมาม่าเพิ่มค่าของข้างในอ่ะ100ค่าส่ง 2,000 โอเค
ต่อไป
น้ำหนักขึ้นจริงหรือเปล่า
10 โล
10 โล
10เองเหรอทุกคนฉันขึ้น
5 โล
20
5 โลเอง
พี่ตองขึ้น20
10 โลนี่มีก็รู้สึกว่าเยอะแล้วนะ20 โลนี่แบบว่าของเธอแค่5
20ไปเลย
โลเองเหรออาหารญี่ปุ่นมันไม่อร่อยหรอเลยไง
อืม อร่อยก็ไม่ได้เป็นคนกินเยอะขนาดนั้นแต่แก้มบวมอย่างนี้เลยนะก็น่าจะคือเป็นหนักที่เยอะที่สุดในชีวิตแล้ว45
40
อื
ใช่ทุกก็หนักที่สุดในชีวิตเหมือนกันที่บราซิล75เป็น58
ของมีก็ไปหนักที่สุดที่นู่นเหมือนกัน มีส่วนสูงมา152อะแล้วน้ำหนัก53อะทุกคนคิดดูแบบว่า แล้วตอนนั้นนะ host ทุกคนไม่มีใครบอกว่าเธออ้วนเลยเธอโอเคมากเลย ไม่ต้องลดน้ำหนักลดน้ำหนักทำไม แล้วก็แถมมากับขาแตก
ขาแตก
เออ ก็คือเหมือนคือผิวหนังเราอะมันไม่ได้มีความยืดหยุ่นอะพอมันยืดเร็วอะมันสร้างเนื้อไม่ทันอะมันก็จะแตกกินจนตัวแตก
ฉันก็แต่ อ๋อค่ะแต่
แต่พอกลับมาแล้วน้ำหนักก็ลดน้ำหนักลดไหม
ลดแต่กลับมาแล้วท้องเสียทุกวันเลย <laughs> ทำไมอะสันนิษฐานนะว่าแบบว่าเหมือนร่างกายมันไปชินกับความสะอาดที่ญี่ปุ่นแล้วกลับมาก็คือท้องเสียเป็นเดือน <laughs> ก็เลยผอม
เป็นเดือนเลยเหรอ
เออเป็นเดือนแบบต่อเนื่องอ่ะเออน่ากลัวเพื่อนคนอื่นก็ไม่เป็นก็เลยไม่รู้อาจจะไม่ใช่ก็ได้
โอ้ ของเธอมีอะไรไหม
ไม่มีแต่ว่าเมื่อก่อนหน้าตาดีมากเลยนะก่อนไปบราซิลหน้าตาดีมากเลยนะแต่พออยู่บราซิลแล้วกินเยอะ
ได้เหรอ
ไม่ถึงว่าไม่ใช่หน้าตาดีแต่ว่าหน้าเรียวหน้าแบบคนไม่มีไขมันเป็นคน lean
อ่าอ่าอ่า
แต่พอไปบราซิลปุ๊บไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็กินแต่ไอติมกินแต่ขนมปังชีสกินแต่ไอบริกาเดโรที่เป็นแบบว่านมข้นหวานต้มอะไรเงี้ยทุกอย่างมันคือแบบเป็นการขุนแล้วแบบตั้งแต่ตอนนั้นนะเหมือนโครงหน้าเปลี่ยนแบบว่ากลายเป็นคนหน้ากลม เมื่อก่อนเป็นคนหน้าแบบเป็นพิซซ่าหน้าเรียวมากเลยนะตอนนี้ก็คือหน้ากลมถึงทุกวันนี้แล้วก็เป็นสิวเมื่อก่อนไม่เคยเป็นสิวเลยตอนแบบม.3
น่า
ม.4อะไรเงี้ยหน้าใสหลังจากกลับมาบราซิลปุ๊บคือแบบหน้ามันง่ายมากแล้วก็เป็นสิวตลอดไป ไปแล้วไปแลกเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
เมื่อก่อนฉันหล่อมาก เอ๊ะเอ๊ะในที่สุดในที่สุด
Next หัวข้อโรงเรียน
ใช่ โรงเรียนนี่แหละคนน่าจะอยากฟังเยอะมากไปยังไงก่อน
มีรถโรงเรียนมารับ
มีรถโรงเรียนด้วย
อืม
ปปลายนะ
อืม
เอ้ยดีจังไม่มีอ่ะ
ไม่มีนั่งรถไฟประมาณ7-8สถานีแล้วเดินอีก20นาทีเดินขึ้นเขา <laughs> เดินขึ้นเขา
เดินขึ้นเขาเดินขึ้นเขานี่มีว่าน่าจะหนักที่สุดแล้วแหละ
ใช่เดินขึ้นเนินอาจจะไม่ได้เขาแบบอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออขึ้นเนิน
ทั้งหมดการเดินทางกี่นาที
ไม่รู้อะน่าจะ40นาทีชั่วโมงหนึ่งอะไรอ่ะมันปกติไม่ปกติ
หนักมากของเมียถ้าเป็น host แรกอ่ะจะต้องไปกับรถของที่บ้านแต่ว่าถ้า host ที่สองอ่ะก็คือต้องเดินไปเองแต่ว่าบ้านอ่ะจะค่อนข้างอยู่ใกล้มีขึ้นเนินนิดหน่อยแต่ว่าก็จะประมาณ8 นาทีแต่ของเธอมีรถโรงเรียนมารับใช้เวลาเดินทางนานไหม
น่ะ40 นาที
ฮะ
โอ้โหไม่
นานเท่าฉันเลยนะที่ฉันแบบเดินขึ้น
10 นาที
ไม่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 
รถเดิน
host แรกอ่ะนานเพราะบ้านไกลแต่
อ่า
host สอง host สามอ่ะไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วมีคนมารับแต่
อ่า
คนมารับคือ
ว่า host มารับ
อ๋
อ๋
แต่ว่าไกล
อ
อ
host สอง host สามอยู่ในเมือง host แรกอะไกลก็หลับ
อ๋อ
แต่จริงๆฉันอะอยากขี่จักรยานมันต้องรถไฟไงคือบางคนอะจะได้อยู่บ้านที่แบบนึกออกไหมขี่จักรยานโรงเรียนได้มันดูเท่
เหมือนแบบในการ์ตูนที่แบบรอ
ดูเป็นแบบเออ
เออ
เพื่อนข้างบ้านแล้วก็ไปด้วย
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
กันอะไรอย่างงี้
เออเนี่
เออ
ป่ะ
ยมันไม่ได
ความแบบนักเรียนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเนาะ
้
เออ
ชมรม
ไม่มีชมรม
ชมรมชมรม
ไม่มีชมรม
อ่าฮะนี่ฉันพูดได้เยอะมาก
ถ้าชมรมนี่คนที่ดูอนิเมะมาจะต้องรอฟังนโมอย่างแน่นอน
ในที่สุดฉันก็ได้เล่าฉันอยากเล่ามาตั้งแต่1 ชั่วโมงที่แล้ว <laughs> ฉันอยู่ชมรมปิงปองชมรมชงชาชมรมตีกลองเขาเรียกว่าอะไรอะชมรมแบบดนตรีแล้วก็ไปตีกลองในงานชมรมชงชาคือแบบเขาก็ค่อนข้างอยากให้นักเรียนแลกเปลี่ยนได้เข้า
อ่า
อืมอืมแล้วก็ไปนั่งต้องใส่ชุดยูกาตะไหม
ใช่ ต้องเปลี่ยนชุดเออก็ใส่ชุดเนี้ยแล้วก็ไปนั่งชงชา แล้วแต่มันได้กินขนมทุกครั้งที่ <laughs> ขนมแบบชิ้นเท่าเนี้ยชิ้นเดียว
ชิ้นเล็กอ่าอ่าอ่า
ก็คือไปชมรมเนี้ยเพื่อได้กินขนมชิ้นเดียวต่อที่เข้าชมรมใช่แต่ว่าปิงปองเนี่ยน่าสงสารมากคือชอบอยากออกกำลังกายอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่มีผู้หญิงอยู่ในชมรมเลยรุ่นพี่ผู้หญิงอะตอนแรกมีคนเดียวแล้วพอฉันเข้ามาปุ๊บเขาก็ออกก็เลยเป็นแบบผู้ชายในชมรมประมาณ20คนแล้วฉันก็แบบต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าคนเดียวในห้องผู้หญิงแล้วก็ไปตีปิงปองแล้วก็ไปวิ่งกับแก๊งผู้ชายซึ่งมันก็จะวิ่งได้ไกลมากอะไรเงี้ยเทอมต่อไปก็เลยไม่เอาละ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า อ๋อก็เลยไปแค่เทอมเดียว
เออรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วเป็นผู้หญิงคนเดียว
ไม่แข็งแกร่งเลย
โอ้ยก็เลยไปเปลี่ยนไปชมรมตีกลองไงชมรมดนตรีก็ไปไ
โอ้ยตีกลอง
อ่า
ม่เคย
หนักกว่าเดิม
ไม่แต่นั้นมีผู้หญิงเยอะมีแบบคนเล่นเครื่องเป่าอะไรใช่ปะแล้วก็มี
อ่า
นั่นก็คือชมรมดนตรี
เออมันคือชมรมดนตรีที่มีหลายอย่างแต่ฉันทำอะไรไม่ได้เลยเป่าก็ไม่มีแรงเป่า <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยได้ไปตีกลองซึ่งได้ไปแสดงด้วยนะเออได้ไปแสดงงานแบบเวทีใหญ่ซึ่งไปทำอะไรรู้ปะ
ทำอะไร
ไปตีมง <laughs> แล้วก็ไปสวัสดกึ้งกึ้งกึ้ง <laughs> เพราะว่าจังหวะไม่ได้แต่ก็สนุกเพื่อนดีกลับบ้านเย็นมากแบบฟ้ามืดแล้วค่อยกลับบ้านเพราะว่าต้องซ้อมตีกลอง
อืม
กลับมาไม่เห็นตีเลย
คือเพื่อนอะซ้อมเยอะมากแต่ฉันก็คือซ้อมแบบรอรอรอแล้วก็ซ้อม
กลับมาไม่เห็นตีเลย
ตีไม่ได้แล้วลืมทุกอย่างแล้วมีไม้กลองด้วยอะสนุกชอบชมรมที่ญี่ปุ่นมากรู้สึกว่ามันทำให้สนิทกับเพื่อนแล้วก็กลับไปบ้านไม่รู้จะทำอะไรนึกออกปะเออแต่อยู่โรงเรียนมันมีกิจกรรมให้ทำแล้วซึ่งเพื่อนชมรมชงชาก็แบบยังสนิทกันถึงทุกวันนี้
อืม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 กิจกรรมไม่ทำ อุ้ยดี
เออก็
ชมรมนี่คืออยู่ในเวลาเรียนไหมหรือว่าอยู่นอกเวลาเรียน
ประมาณบ่ายสามอะจำไม่ได้
มัน9 ปีแล้ว
รู้สึกว่าทุกคนก็มีชมรมนะไม่ได้มีใครไม่มีชมรม
แค่อยากรู้ว่าเขาอาจจะไปชมรมตอนไหนทุกคนไปชมรมเหมือนกัน
อ๋อทุกเย็นเลยทุกเย็น
ทุกเย็นเลยแล้วเธอแบ่งร่างไปยังไงสามชมรม
เออทุกเย็นไม่ได้มี อ๋อเทอมแรกคือปิงปองกับชงชาไงก็แบ่งวันนี้ไปอันนี้วันนี้ไปอันนี้แต่ปกติเขาก็จะอยู่ชมรมเดียวแต่นี่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนก็เลยแบบเหมือนขอเขาว่าเอ้ยอยากลองทั้งสองอย่างเทอมสองก็ชงชาบวกตีกลอง
อยากรู้ว่าญี่ปุ่นมีงานวัฒนธรรมไหมตามอนิเมะอะแล้วก็แบบ
มีก็เนี่ยงานโรงเรียนที่ฉันไปนั่งชงชา
อ๋อดีดีดี
เกรงมากคือมันจะมีไม้เล็กๆแล้วก็ผงชาใช่ไหมก็เป็นอย่างเงี้ย
มือสั่น
มือสั่นสนุกชอบชมรมอยากให้เมืองไทยมีชมรม
ดีดีดี
ไม่มีชมรมเลย
ไม่มีหรอ
แล้วเธอเลิกเรียนช้าหรือเร็วฉันกลับบ้านดึกมากเลยนะฮะ
เที่ยงไง แล้วฉันก็กลับไปดูการ์ตูน
เลิกเรียนเที่ยงฮะ
แล้วเธอก็กลับบ้าน
กลับบ้าน
เธอไม่ต้องเรียนกับเขา
อภิสิทธิ์ชน
อภิสิทธิ์ชน
ไปบราซิลดูหนังครบทุกเรื่องเลยแล้วก็ดูอนิเมะครบทุกเรื่องด้วย
อ้าวเหรอนี่เราต้องไปเรียนแบบ100%เหมือนคนญี่ปุ่น
เธอนะ
ชีวะก็คือเรียนไส้พุงและสอบด้วยสอบเหมือนเขาเดะเลย
ดีคือเข้าอาจเจนดาต่อไปให้ได้ละ
คณิตด้วย อะไรนะเรียนเป็นยังไงใช่ไหมเรียนเหมือนเดะเลยมันจะมีวิชาเลือกเป็นภาษาอื่นด้วยนี่ก็ไปเรียนภาษาจีนมางงมากไปเรียนภาษาจีนที่ภาษาญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเธอก็เป็นไหมต้องสอบ
เออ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  ฉันน่ะเวลาเรียนอะนั่งลอยๆนั่งดูครูเขานั่งดูครูพูดนั่งดูเพื่อนทำอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเคยเข้าสอบคือถ้าเป็นวิชาอื่นอะก็ไม่ได้ทำอะไรมีอยู่ครั้งหนึ่งวิชาคณิตเป็นเลขอะเหมือนกันอะมันมีอยู่ห้าข้อก็ทำไปที่ไทยอะไรเงี้ยสุดท้ายอะได้คะแนนดี
อ้าว อืม อืม
ดีกว่า host งงมากแบบว่าได้4 เต็ม 5หรืออะไรเงี้ย host ก็มาแบบแซวว่าเนี่ยเดี๋ยวคงต้องให้เธอสอนคณิตฉันแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
ถ้าแบบวิชาอื่นเนี่ยอย่างเช่นแบบวิทยาศาสตร์สังคมหรืออะไรเงี้ยที่มันแบบภาษาฮังการีจ๋าๆก็คือทำไม่ได้ที่ทำก็จะเป็นพวกแบบตรีโกณ
อืม อืม
เออมันก็จะแบบพอรู้เรื่องหน่อยมัน เป็นแบบสัญลักษณ์อะไรเงี้ยเนาะ
โอ้ยแต่พูดถึงเรื่องคณิตอะรู้สึก regret มากเพราะว่าอ๋อใช่เขาเหมือนให้เลือกได้ด้วยมั้งว่าจะเอาวิชาไหนออกไปเพื่อที่จะมาเป็นคลาสตัวต่อตัวภาษาญี่ปุ่นกับอาสาสมัครก็เลยเอาคณิตออกไปในเทอมแรกซึ่งตอนเทอมสองเอาคณิตกลับมาแล้วปรากฏว่าเป็นที่พึ่งของเพื่อนเพราะว่าเรียนมาแล้ว <laughs> เออเพราะว่าเรียนม.6
เออ อ๋อ
เหมือนเรียนม.5 มาแล้วอะแล้วเรากลับมาที่ม.5 ญี่ปุ่นอีกครั้งเออมันพอดีกันอะไรเงี้ยก็เลยสนิทกับเพื่อนเพราะว่าติวเออติวดีเนาะ
ได้ช่วยเพื่อนเออ เออ
ใช่แต่ชีวะนี่ไม่ได้เลยนะ
ดี
<laughs> จนอาจารย์อะมาช่วยแบบน้ำมดจังเธอไปอ่านตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้
ละโมจัง
เออแล้วฉันจำแค่ตรงนี้ตรงนี้ฉันก็จำแค่ตรงนั้นมาแล้วก็คือได้ผ่านครึ่งแล้วอาจารย์ก็เลยแบบเหมือนเห็นความพยายามอ่ะก็ออกเกียรติบัตรมาให้ว่าเอ้ย
อ่าอ่าอ่า เอออุ้ย
จำน่ารักจังเลย
อาจารย์น่ารักมากแบบเหมือนเห็นความพยายามอะไรเงี้ยมีความสุข
ดีดีดี เออแต่ว่าเราไม่ได้ต้องใช้เกรดใช่ไหม
ไม่ต้องใช้ไม่รู้จะ
เออเออมีก็ไม่ต้องใช้พุทธได้ใช้ไหม
แต่แย่สุดคือประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเว้ยคือมันแบบคันจิมันไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องจริง
อยากรู้ว่าโรงเรียนของเธอเป็นกระดานชอล์กปะหรือว่าเป็นกระดานแบบไวท์บอร์ด
ฮะ กระดานชอล์กที่มีสีชอล์กสีสีชมพูสีฟ้าสีอะไรสีเหลือง
กระดานช็อก
นี่ก็ชอล์กเหมือนกัน
มันแบวมากเลยแล้วเขาชอบอะไรมาติดติดที่กระดาน
ดีดีดี
เอ๊ะช็อกหรือเปล่าไม่รู้ลืม
พี่ตองจ๊ะรบกวนช่วยเช็คแบตเตอรี่กล้องให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะจะมีคำถาม
อะไรแล้วเธอไม่เรียนไม่มีความยากลำบากในการเรียนอะไรเงี้ยฉันต้องสอบฉันต้องอะไรเหมือนคนญี่ปุ่น
ฉันหลับตลอดเลยแล้วก็เอาหนังสือมาอ่านตอน
1%
โอ
ขอบคุณมาก้ที่
พักพักพักกินน้ำ
ขอบคุณมาก